ห้าหกเจ็ดแปดเอาไปส้นเท้า ห้าหกเจ็ดแปดปลายเท้าวางน้ำหนักอยู่ที่แก้มก้น ห้าหกเจ็ดแปดข้างไปสะโพกเดิน ห้าหกเจ็ดแปดปลายเท้าวาง อ่ะ เอาเซ็กซี่ที่สุด ห้าหกเจ็ดแปดเก่งมากไปส้นเท้า ปลายเท้าวาง ห้า ห้าหกเจ็ดแปดเก่งมากค่ะพักขา ห้าหก เจ็ดแปดให้เหยียดไปเท่าที่ทำได้ไม่ต้องอาย และไม่ต้องซีเรียสนะคะไม่ได้ไม่เป็นไรหรอก ห้าหกเจ็ดแปดค่ะตั้งปลายเท้า หนึ่ง สองสามชั่งน้ำหนักสี่ไปค่ะ สามสี่ห้ากระดกปลายเท้าขึ้น ห้าหกเจ็ดแปดเข่าวางไว้น่องบิดตัวมองหัวไหล่ตัวเอง ห้าหกเจ็ดแปดให้เข่าวางไว้น่องนะ ห้า ปลายเท้าแนบชิดแนบก้น เหยียดไป
เขามาชวนคุยก็คุยไปเนียนเนียน
อยากเท่าที่ทำได้จานเอาไป
ใจกัน
ยกเข่าขึ้นดันเข้ามา
ไม่เลยมาเมา
ห้าหกเจ็ดแปดเอาตั้งปลายเท้าค่ะชั่งน้ำหนักตัวเองสองสามสี่ข้างไปสี่ ยกห้าหกเจ็ดแปดกระดกปลายเท้าขึ้นเท่าที่เราทำได้นะ อ้าวเข่าวางไว้น่อง ห้าหก เจ็ดแปดสุดตรงเท้า มือไปสามไปเองหนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะลง ไอ้ข้างเราตึงข้าแมวไว้ยกขึ้น ห้าหกเจ็ดแปดฝ่ามือประสานกันก้นขึ้น ห้าหกเจ็ดแปดจับปลายเท้าก้มหัวลงให้ชิดเข่า จับส้นเท้าก้มลงไป ตบขาขึ้นมาค่ะ อ่ะ ตบมา ตบมาค่ะ อ่า ท้ายทอยท้ายทอย ก้มคอลงค่ะห้าหกเจ็ด แปดข้างมา ห้าหกเจ็ดแปดข้างมา ห้าหกเจ็ดแปดมือดันไปนะคะมือไปด้านหนึ่งคอไปด้านหนึ่งสลับกัน หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า เจ็ด อ่ะดูซิใครจะทัน มีคนรักไก่เว้ยอาโชว์ตรงข้าวสิบสาม ย่าลง สอง สามเท่าไหร่ สุดท้ายเราเสียงเสียงให้ดังเลย ค่ะ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านค่ะ